ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 9 เดือน 4 เมษายน 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน ทีนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวศุกร์ศูนย์รังสีกับ ดาวพฤหัสเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ความลื่นลม และความสำเร็จ เพราะผู้อื่น เป็นที่หลงไหลบูชา การมีโชคในความรัก ความสนุกสนานจนลืมตน ช่างทอง อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 17 องศาราศีพฤศจิก 32 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70 ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องของงานดีๆ โชคดีๆ โอกาสดีๆ 70% นะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย ซึ่งจุดที่ได้รับอิทธิพลเนี่ยก็คือ ราศีพฤศจิก เพราะว่าก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ย จะมีแรงขับเคลื่อนในลักษณะของสิ่งที่เราจะต้องทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้ คราวนี้คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ อันนี้เราจะมาดูกันก็คือว่าเรามาดูดาวศุกร์ในการโคจรจริงในวันนั้น ดาวศุกร์เนี่ยนะ ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องเงิน ก็อยู่3องศาราศีมีน51ลิบดาอยู่พิกัดของราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ก็คือดาวศุกร์2ครั้ง ราศีมีนก็คือดาวเนปจูนก็คือคุณอาจจะได้เงินผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันหลุดลอยไปอาจจะได้กลับคืนมา เรื่องความรักด้วยก็ได้ อาจจะแบบ มาติดต่อทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ต หรือว่าถ้าเป็นเรื่อง งานเนี่ยคุณอาจจะได้งานเกี่ยวกับ มีการติดต่อแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือการติดต่อทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตเพราะว่าเนปจูนแปลว่าอากาศ อินเทอร์เน็ตมันก็อากาศใช่ไหมจับต้องได้ป่ะมันจับไม่ได้ ทีนี้เรามาดู ดาวศุกร์ตรงนี้มาเจอกับ นี่สำคัญมากนะอาทิตย์ก็คือตัวเราสามีพ่อแล้วเมริเดียน เมริเดียนบางคนอาจจะงงไปว่าอะไรอ่านให้คุณฟังนะ เมริเดียน เมริเดียนนี้แปลว่าจิตของเจ้าชะตาสิ่งที่เรียกว่าตัวกูเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในดวงชะตาในใจความฝังใจทางด้านจิตและสังคม นาที ขณะ ความหมายทั่วไปคุณสมบัติประสบการณ์ทางด้านจิตใจการดิ้นรนไปสู่ความสูงส่งของชีวิต ไปสู่ความสว่างของตนเอง ความคิดเห็นทางด้านสังคมอาชีพการงานตำแหน่งเห็นไหม มีคำว่าการดิ้นรนไปสู่ความสูงส่งของชีวิตตำแหน่งอาชีพการงาน ซึ่งตรงนี้แปลว่าคุณอาจจะได้เงินจากงานที่คุณทำ แล้วก็ เป็นงานที่อาจจะแบบ เหมือนแบบอาชีพเฉพาะทางบางอย่างนี้ได้เอามี อิทธิพลของดาวทิพย์แอตเมตอส ก็คือ ภาวะวัตถุดิบ เช่นคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่คนอื่นไม่มีหรือคุณอาจจะแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์อาชีพเฉพาะทาง ที่คนอื่นก็ต้องแบบ อาศัยประสบการณ์เราก็เลยทำให้เราได้เงินได้ผลประโยชน์ ซึ่งอันนี้ก็ มันเป็นทิศทางที่ดีนะ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน 10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหม เขาจะสอนอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์ส คราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเค อยากจะเรียนคอร์ส2ซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ย เพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็น เขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรก มันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ย เขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาว มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหม ก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังมาสอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียว คนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะ แล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆน่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000 จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไง แต่คนสอนเขามักจะอ้างว่า อ๋อ มันเป็นพื้นฐานนะ คุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะ มันต้องเรียนแล้วตกผลึก ไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ย บางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3ปี5ปีแบบชิลๆแบบเนี้ย บางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้ อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก นี่ว่าใช้ได้เลย แล้วก็มาเจอกับจุดเจ้าตาจันทำมุม135 โอ้โหอันนี้ก็ ครบเลยอ่ะ คือศุกร์อาทิตย์ศุกร์ก็คือฉันมีตังค์ ฉันมีความรักได้เมริเดียนศุกร์อาชีพทำให้ฉันได้เงินจันทร์นี่คือฉันได้ของถูกใจ คือมันเป็นโครงสร้างที่ดีอ่ะ ดีจริงๆแล้วก็จันทร์ก็มาโยงเมริเดียนจันทร์ คือ เมริเดียนก็เหมือนพ่อ อาทิตย์ก็เหมือนพ่อเหมือนกัน จันทร์ก็เหมือนแม่เหมือนพ่อแม่มาเจอกันก็คือเรื่องของเรื่องความรักคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของการพัฒนาการที่เติบโตมากขึ้น คุณอาจจะได้ของที่ถูกใจเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องงานคุณอาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์หรือบางคนอาจจะได้ตำแหน่ง ที่เรามีความรู้สึกว่าถูกใจเรา แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดเพราะเนปจูนใช่ไหมที่เราสุขอยู่ เหมือนเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันคงไม่ได้อะไรประมาณนี้พอถึงตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มันเห็นเขาไง แต่ถ้ามีการต่อรองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เช่นสมมุตินะยกตัวอย่างว่า คุณเรียกไป 30,000 เขาอาจจะบอก ขอลองงานก่อน 25,000 ได้ไหมอะไรคุณก็โอเคไปเลยไม่เป็นไร 5,000 เองอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบได้โชว์ผลงานเลยประมาณนี้ แบบเนี้ย นี่คือยกตัวอย่างนะ เพราะเนปจูนมันก็คือสูญสลายในด้านลบฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำดาวให้มีที่ลง เช่น นี่ผมจะแบบสอนแบบ เป็นความลับให้เลยนะ เทคนิค คือถ้าดาวมันแบบเนปจูนศุกร์เนปจูนเนี่ย เราก็ทำให้ดาวมีที่ลงก็คือสมมติว่า สมมติคุณไปสมัครงานใหม่คุณเรียก 30,000 นะยกตัวอย่างนะ เขาบอก25,000ก่อนได้ไหม คุณก็แบบ โอ้มาต่อรองเราจริงฝีมือเราไม่น่าจริงๆมันต้องเกิน 30,000 40,000 ด้วยซ้ำฉันก็ลดให้เธอแล้วในใจเราก็พูดอย่างนี้ แต่เราอาจจะแบบ โอเค เรียก 30,000 ก็ต่อ25,000คุณก็โอเคไปเลยเขาบอกอาจจะลองสักเดือน2เดือนได้ไหมล่ะอะไร2เดือนลอง2เดือน คุณโอเคไปเลย เพราะว่าคุณทำดาวให้มีที่ลงว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเนปจูนไง ก็คือเงินที่สูญสลายเงินที่หลอกลวง คุณก็มองว่าไอ้ 30,000 ที่เหลือ 25,000 หายไป 5,000 เนี่ยคือเงินที่ฉันหายไปฉะนั้นก็โอกาสที่เราจะได้งานนี้มันก็ จะได้มาลงมาที่ตัวคุณไงเพราะว่าอันนี้ก็คือทำดาวให้มีที่ลง เราก็คือทำตามบทที่บทมันเขียนมาว่า เงินคุณต้องหาย ก็คือเลข 30,000 ก็ให้ 25,000 คุณก็โอเคอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานนั้นอันนี้คือยกตัวอย่างนะ เหมือนเรื่องความรักอะ สมมุติว่า คุณ คุณนัดเขา เช่นไปกินข้าวเสร็จไปดูหนัง แต่เขาบอกว่า เขา ไม่ชอบหนังเรื่องนี้ไม่ดูได้ไหมกินข้าวเฉยๆอย่างเดียวได้ไหม คุณก็ต้องโอเค ก็ศุกร์เนปจูนไงก็คือ ความรักที่สูญสลาย คุณก็ ไม่เป็นไรก็หนังไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไรพูดเขาดีๆก็ทานข้าวเฉยๆแต่คุณอาจจะใช้เวลาทานข้าวนานหน่อยหรือ อาจจะแบบ คือไปทานสองที่อะไรว่าไปอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ แล้วเขาก็จะได้มีโอกาสที่เขามาคุยกับคุณนี่ คือเทคนิคคือทำดาวให้มีที่ลงไงเพราะมันเนปจูนไง ก็คือความรักที่สูญสลายคือด้านลบนิดๆคนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10ปี20ปี30ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้ คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมมุด ผมเรียนรู้มา10ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10วันเนี่ย10ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เราก็ทำให้มันเห็นนะ คือบทละครมันเขียนแบบนี้ไง นี่ผมก็เลยมาติวให้ คราวนี้ถ้าเรามาลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาอันนี้เรามาดูนี้ ดาวพฤหัสบ้างอ่ะนี่ดาวพฤหัส พฤหัสเนี่ย พฤหัสก็คือเรื่องความสำเร็จการขยายตัว พฤหัสเนี่ยอยู่ที่23องศาราศีมีน12นิ้วดาว ซึ่งอยู่พิกัดของดาวเสาร์ราศีแคปริคอนใช่ไหม อันนี้ก็จะแปลความหมายว่าความสำเร็จที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีการต่อรองบางอย่างเรื่องเงินเรื่อง ผลประโยชน์บางอย่างคุณอาจจะต้องยอม อย่างที่ผมอธิบายเพราะว่า ทำให้ ในความสำเร็จคุณเนี่ยมันโดนล็อกนิดนึง แบบที่ผมบอกยกตัวอย่างเรื่องเงิน 30,000 หรือ 25,000 อะไรว่าไป นะแล้วก็คุณจะได้มีโอกาสได้งานนั้นได้ความสำเร็จนั้น แล้วก็อย่างนึงถ้าลงรายละเอียดเนี่ยพฤหัสเนี่ยมันอยู่ใกล้กับดาวเนปจูนโดยตรงใช่ไหม ก็คือความสำเร็จที่สูญสลายหรือความสำเร็จที่เกี่ยวต่างประเทศหรือความสำเร็จที่มาทางโลกอินเทอร์เน็ต คือพูดง่ายๆ ถ้าคุณเรียกร้องอะไรไปอ่ะแล้วคุณโดนต่อรองอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกใจหาย เช่น 30,000 หรือ 25,000 นัดทานข้าวคนรัก กินดูหนังด้วยแต่เขาอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ แต่ประเด็นเราอยากอยู่ใกล้เขาอยู่แบบนานๆอะไรประมาณนี้แต่เขาอาจจะไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไร ก็คือทำให้มันมีที่ลงไง คือการขยายตัวที่ถูกสูญสลายก็คือเหมือนคุณจะไม่ได้เต็มๆอ่ะ แต่คุณก็แบบ ได้หรือมันก็มีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่ายกตัวอย่างคุณอยากได้ 30,000 ใช่ไหม แต่เขาอาจจะแบบ คุณรู้ดาวของคุณอย่างเงี้ยว่าคุณต้องโดนต่อแน่ คุณอาจจะบอกพี่หนูขอเงินเดือน 33,000อาจจะบอกเอาน้องลดให้พี่ 5,000 ได้ไหม 28,000 คุณก็อาจจะแบบโอเคมาฟังคลิปของผมอย่างเงี้ย มันก็ ทำให้คุณ จาก จะเหลือ 25,000 คุณก็เหลือแค่ 28,000 อย่างเงี้ย มันก็ยังได้เพิ่มอีก 3,000 จาก 25,000 เพิ่มอีก 3,000 ก็คือ 28,000 อันนี้คือยกตัวอย่าง คือคุณอาจจะแบบ บอกเผื่อไปหน่อยอะไรว่าไปแบบเนี้ย นะ อันนี้ผมก็เลยมาบอกเทคนิค เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน 100% บวกลบ เพราะมันอยู่ที่จุดเจ้าตาดาวกำเนิดคุณเนี่ย คือเจอแน่นอนบางคนอาจจะเจอเรื่องงานบางคนเจอเรื่องความรักดีบางคนความรักแย่ บางคนไม่สนใจเรื่องความรักเอาแต่เงินอย่างเดียวแต่งานอย่างเดียวใช่ไหม มันก็จะมี การแสดงออกที่มันแตกต่าง แต่ว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน เพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริง คราวนี้เรามาดูตัวนี้ต่อก็คือว่า จุดเจ้าตา Ascendant นี่ก็ มาเจอกับ Meridian Zeus Zeus ก็คือทิศทางเป็นตามเป้าหมาย แล้วก็ อาจจะมีเรื่องการติดต่อทางโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่า อีเมลมาไลน์มาเข้ามาเพราะว่า เซอุสเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่เขียนว่า เครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟ หรือความร้อนรุนแรงอันนี้ก็ตีความหมายว่าอาจจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์มือถืออะไรเงี้ย การระเบิดของไฟดวงใหญ่ ไม่ต้องระเบิดตูมตามแบบโอ้โห มันก็อาจจะตีความหมายประมาณว่า ไลน์ที่เด้งเข้ามาหรืออีเมลสัญญาณที่เข้ามาหรือโทรศัพท์เสียงกริ้งที่เข้ามา แบบนี้ แล้วก็ผลผลิตก็คือเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ คราวนี้เรามาดูรวมกันก็คือว่าเอาดาวศุกร์ตรงนี้นะ ศุกร์ มารวมศูนย์รังสีก็คือรวมกันกับดาวพฤหัส ศุกร์พฤหัสเนี่ยก็จะแปลว่าการมีโชคความรักความสนุกสนาน จนลืมตนช่างทองช่างทองคือคนรวย ทีนี้ ศุกร์พฤหัสเนี่ยมาเจอกับอะไรมาเจอดาวพลูโตเห็นไหม ก็แปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เงินเพราะว่าพลูโตอยู่เรือนตาที่สองหรือความรักที่ดีมีการพัฒนาการที่ดีเรื่องของรายได้เรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็จะมาในลักษณะของ โหนดก็คือคนที่เรา คุ้นเคยหรือว่าเขาไว้ใจคุณเนี่ย แล้วคิวปิโดก็คือหมู่คณะ ที่ทำงานหรือว่า คิวปิโดก็เปรียบเหมือนดาวศุกร์ก็แปลว่าเราจะได้เงินได้โอกาสเรื่องความรักที่ดี ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะ ก็ สำหรับใครฟังครั้งแรกอาจจะงงต้องฟังหลายๆรอบแล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนนะครับ ก็คือทั้งสองช่องก็คือ Uranian 100 บาทนะรายเดือนแล้วก็ Uranian Line 80 บาท ทั้งสองช่องนี้ผมได้ YouTube แบ่งให้ 70% เองนะคือผมไม่ได้หมดนะ แล้วก็ YouTube ก็หักไป 30% คราวนี้เนี่ย ที่คุณสมัคร2ช่องผมก็จะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะรู้ว่าคุณมีจุดเจ้าตาอยู่ไหน แล้วก็ดาวหลักๆอยู่ไหน มันจะมีอิทธิพลของคุณเนี่ย 5-7 ราศีบวกลบไปตลอดชีวิตเลย คือคุ้มมากเลย แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ iPhone มองไม่เห็นปุ่มสมัครอ่ะคุณทักมาไลน์ผมนะผมจะบอกวิธีทำให้นะครับ คุณจะเห็นปุ่มสมัครแล้วคุณสมัครได้แน่นอนสำหรับคนที่แบบ ใช้ iPhone หรือ Android ก็แล้วแต่ เฮ้ยอยากสมัครอ่ะแต่ทำไม่เป็น คุณก็แอดไลน์มา บอกว่าอยากสมัครสมาชิกช่องทำไม่เป็นเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้บอกหมดถ้าคุณอยากสมัครจริงนะ เราก็มาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้นะครับแล้วก็ จะได้ผลประโยชน์มากมาย นะ อันนี้ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ สำหรับคนที่ฟังมาถึงนี้ผมจะสรุปเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่า ทีนี้ ศุกร์พฤหัสเนี่ยก็คือเหมือนคนรวยใช่ไหมช่างทองก็คือคนมีตังค์ ก็คือสมการ สูตรรังสี2ตัวคราวนี้เรามา3ตัวคือ ascendant คือ A บวก B ลบ C A เนี่ยก็คือดาวศุกร์ B ก็คือดาวพฤหัส C ก็คือจุดเจ้าตา ascendant ascendant คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงาน ญาติสนิทคนที่เรารัก สมการ A บวก B ลบ C หรือเรียกว่าจุดอิทธิพลภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ทีนี้เรามาดู จุดตรงนี้จุดอิทธิพล sensitive point ตรงนี้มันเจออะไร มันเจอกับ ตัวนี้ meridian node meridian อย่างที่ผมบอกแปลว่าตำแหน่งได้ใช่ไหม สิ่งที่ทำให้คุณสูงส่งคุณก็จะรับโอกาสจากโหนดก็คือคนที่เขาไว้ใจคุณนี่เช่นองค์กรลูกค้าเชื่อมือเรา แล้วก็ มาเจอกับ ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเสาก็คือข้อจำกัดบางอย่างที่เจาะจงมาที่ตัวคุณหรือตัวคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างทำให้คุณพบเจอกับ หนทางบางอย่างที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวคุณ โอกาสมาถึงคุณแล้วคุณก็สามารถที่จะแบบ ทำ เช่นคุณอาจจะแบบยุติ หน้าที่นี้แล้วคุณก็ต้องไปทำหน้าที่ใหม่หรือบางคนอาจจะแบบ ย้ายจากจุดนี้ไปจุดใหม่การเริ่มต้นบางอย่างใหม่ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ดี คือแบบ เนี่ยโหนดอาทิตย์ก็คือคนไว้ใจเราอะ แล้วก็จันทร์จุดเจ้าตาจันทร์กับอังคารก็คือ เห็นไหมมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเลย คือเป็นจุดที่จะบอกว่า คุณสามารถที่จะแบบทำ กิจกรรมบางอย่างอังคารก็คือกิจกรรมที่เรามีความรู้สึก ต้องลงมือทำแล้วทำแล้วแบบ ออกมาผลงานดีจุดเจ้าตาจันทร์แบบ คนชื่นชมผลงานคุณ อันนี้ก็ คือเป็นทิศทางที่ดี นะ ก็โอเคแหละฟังหลายรอบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ครับ ก่อนที่จะพูดนี้บอกก่อน สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จ ผมให้แบบเอาแบบมีความเป็นไปได้นะ เอาแบบ ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จแบบ3เท่าแล้วกันคุณจะได้ 10,000 10,000คุณก็ได้ไปเลย 30,000 ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือจะบอก10เท่าก็เหมือนโอเวอร์ไปมันอาจจะ แบบเป็นไปยากไงเอาความเป็นจริงดีกว่านะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีนะครับสถิตอยู่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับ มีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ